สติปัฏฐานภาคปฏิบัติตอนที่สอง ยืนหนอห้าครั้ง ขอให้คณะอาจารย์แนะแนวให้ถูกต้อง ยืนหนอห้าครั้งนี่ทุกคนไม่เข้าใจตัดจากปัญจกะกรรมฐาน ฐานเดิมตั้งแต่มนุษย์ที่เกิดมาจากคัพภาของมารดาแล้ว มีมาครบ เกสา โลมา นขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นขา โลมา เกสา มีครบ วิธีกำหนดทำอย่างไร ก็ให้ผู้ปฏิบัติยืนตรงแล้วไม่ต้องชิดเท้า เดี๋ยวจะล้มไป ยืนธรรมดา เอามือไพล่หลังก็ได้ ตัวตรงๆ วาดมโนภาพว่าเรายืนรูปร่างอย่างนี้ เป็นมโนภาพ ผ่าศูนย์กลางลงไปถึงปลายเท้า เริ่มต้นว่า ยืน จากศีรษะหยุดที่สะดือ ยืนถึงสะดือแล้วสติตามทันไหม นี่ขั้นตอน อ๋อ สติตามไม่ทัน ยืน สติตามจิตไปถึงสะดือไหม ถึงแล้วว่า หนอ จากสะดือไปถึงปลายเท้า นี่วิธีจังหวะที่แน่นอน สติก็ตามจิตลงไปถึงปลายเท้า ได้จังหวะที่แน่นอน สติก็ตามจิตลงไปถึงเรื่อยเลย ผ่าศูนย์กลาง เก้าสิบ องศานะ นี่ก็คือเบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงไป เบื้องบนตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาอย่างนี้ แต่วิธีปฏิบัติทำอย่างไรสอนกันไม่ถูกจุดนี้เลย ยืนมโนภาพ จิตก็ผ่านจากกระหม่อมลงไป สติตาม สติควบคุมจิต ยืนถึงสะดือ แล้วสติตามทัน วรรคสอง หนอ ลงปลายเท้าได้จังหวะพอดีเลย ลองดูนะ แล้วสำรวมปลายเท้าขึ้นมาบนศีรษะครั้งที่สอง ยืนดูเท้าทั้งสองข้าง ทางด้านกายานุปัสสนา ยืนถึงสะดือ จุดศูนย์กลาง สติตามทันไหม พ้นหนอจากสะดือถึงกระหม่อม พอดีนี่ได้จังหวะ ถ้าทำอะไรผิดจังหวะใช้ไม่ได้ บางคนก็หลับตายืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ อะไรยืน ปากพูด ปากกำหนด จิตไม่รู้ สติไม่มี อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ไม่ได้ผลเลย ขอเจริญพรอย่างนั้น วรรคสองยืนถึงสะดือแล้ว สติตามไม่ทันเสียแล้ว จิตมันไวมาก เอาใหม่ กำหนดใหม่สิ ได้ไหม ได้ เปลี่ยนแปลงได้ ไม่เป็นไร สำรวมใหม่ จากปลายเท้าหลับตาขึ้นมา มโนภาพจากปลายเท้าถึงสะดือ ยืน ขึ้นมา เอาจิตขึ้นมาทบทวน เรียกว่าปฏิโลม อนุโลม เป็นต้น สำรวมถึงสะดือแล้ว ผ่าศูนย์กลางขึ้นมาเลย ผ่านลิ้นปี่ขึ้นมา ยืนหนอ ถ้าท่านมีสมาธิดี สติดีนะ มันจะซ่านไปทั้งตัว จะมีสติครบทางกาย ต้องรู้จุดมุ่งหมายของมันด้วย เอาไปสอนกันให้ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างสอน ต้องมีหลักสูตร วิธีปฏิบัติให้ถูกต้องคืออย่างนี้ สำรวมที่ปลายเท้า ยืนถึงสะดือแล้ว หนอ สติตามเลยว่าสะดืออยู่ที่ไหน ลิ้นปี่อยู่ที่ไหน แล้วสติปัญญาดี ปัญญาเกิด จะรู้จักคำว่ากายานุปัสสนาเป็นอย่างไร มันจะแจ้ง สติมีครบในด้านภายในกายนี้ ภายในกายก็คืออารมณ์ กายภายนอกคือสภาวะอันเป็นรูป สภาวะอันเป็นนามธรรม ก็อยู่ในตัวภายใน คือตัวกำหนด มันจะซ่านออกมา มีสมาธิภาวนา เห็นชัดในรูปแบบออกมา ในรูปร่างของมัน คือรูปแบบนามธรรมชัดอย่างนี้ ครั้งที่ห้าสำรวมที่กระหม่อม มโนภาพ สติ แจ๋วแล้ว ห้าครั้ง สติก็ตาม จิตอาศัยกันได้โดยเจตสิกที่ลิ้นปี่ ตัวอยากเป็นตัวเจตสิก จิตเป็นตัวที่ดำเนินงานคิดอ่านอารมณ์ต่างๆได้ อยู่ที่จิต มันก็ลงไปอีก หนอถึงปลายเท้าลืมตาได้ดูปลายเท้าต่อไป สำรวมที่ปลายเท้าแล้วกำหนดขวาย่างหนอเป็นต้น ขวาคืออะไร คือสติระลึกก่อนที่ขวา ซ้ายย่างเป็นตัวสัมปชัญญะรู้ว่าย่างยาวสั้นเท่าไร หนอลงพื้นพอดี นี่เห็นชัดไหม ทำไมได้จังหวะ ถ้าไม่ได้จังหวะเหมือนเราขึ้นบันไดผิดจังหวะ ตกบันไดนะ ไม่ได้ผลดังที่กล่าว นี่สำคัญมาก ขณะที่เดินจงกรมมีเสียงอะไรมา กำหนดเสียงหนอ ถ้าขณะเดินจงกรมมีเวทนาปวดเมื่อยต้นคอ หยุดเดิน ยืนเฉยๆ กำหนดเวทนาไป เอาสภาพความเป็นจริงมาแสดงออกว่ามันปวดมากน้อยเพียงใด ต้องการอย่างนั้น ไม่ใช่กำหนดแล้วหายปวด กำหนดต้องการจะให้รู้ว่ามันปวดขนาดไหน เวทนาทำให้รู้กฎแห่งกรรมได้ เราจะรู้กฎแห่งกรรมว่าได้ทำอะไร ระลึกชาติได้อยู่ที่ตัวเวทนานะ บางคนไม่รู้หรอก อันนี้จะไม่อธิบาย เดี๋ยวจะเสียอารมณ์ เดี๋ยวจะนึกเอาเอง นึกเอาเองนี่ไม่ได้นะ ต้องให้มันผุดเอง ให้มันเกิดเอง อยู่ในจิตใจของตน อย่างนี้เป็นต้น นี่วิธีทำ และซ้ายย่างหนอ ผู้ปฏิบัติต้องเพ่งลงไปที่ปลายเท้า ไม่ใช่หลับตาเดินนะ ไม่ใช่แหงนดูไม่รู้เรื่อง ต้องเพ่งดูความเคลื่อนไหวของรูปนาม ว่ารูปนามมันเคลื่อนไหวอย่างไร จนชำนาญการแล้วไม่ต้องไปกำหนดอย่างนั้นก็ได้ มันจะเดินไปถูกจังหวะของมันเอง สติมันจะบอกทุกระยะอย่างนี้ เป็นแบบฝึกหัดเบื้องต้น ขณะที่เดิน จิตออก จิตคิด หยุด อย่าเดิน เอาทีละอย่าง กำหนดที่ลิ้นปี่อีก แล้วหายใจยาวๆ กำลังเดินจงกรม คิดหนอ คิดหนอ มันไปคิด เอาเหตุผลมาตั้ง บวกลบคูณหารไปตามลำดับ คิดหนอ คิดหนอ ฟุ้งซ่านที่ไปคิดนั้น เดี๋ยวคอมพิวเตอร์จะตีออกมาถูกต้อง อ๋อ ไปคิดเรื่องเหลวไหล รู้แล้ว เข้าใจแล้ว ถูกต้องแล้ว เดินจงกรมต่อไป ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เดินให้ช้าที่สุด เพราะจิตมันเร็วมาก จิตมันไวเหลือเกิน ทำให้เชื่องลง ทำให้คุ้นเคย ช้าเพื่อไวนะ เสียเพื่อได้ ต้องจำข้อนี้ไว้สั้นๆเท่านั้นเอง นี่เวทนาเกิดขึ้นก็กำหนด คิดออกก็กำหนด ฟุ้งซ่านออกก็กำหนด กำหนดทีละอย่าง อย่าเอาหลายอย่างมาปนกัน ใช้ไม่ได้ ต้องรู้จริง รู้แจ้ง เห็นจริง เห็นแจ้ง เห็นในใจ เห็นอารมณ์เราอย่างนี้นะ ถูกต้องมาก ที่ว่ายืนหนอ อย่าลืมนะ ต้องกำหนดให้ได้ เดินจงกรมเสร็จนั่งภาวนา ที่ว่าพองหนอยุบหนอ เป็นการสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ สร้างสมาธิแล้วสิ่งแวดล้อม จากจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นสิ่งที่มาของขันธ์ห้ารูปนามเป็นอารมณ์ ต้องรู้อย่างนี้เป็นทีละอย่างไป ไม่ใช่กำหนดกันใหญ่เลยนะ กำหนดยาก กำหนดโน่นกำหนดนี่มันจะมากไป เอาแต่น้อยก่อน เพราะเดี๋ยวจะกำหนดไม่ได้ เอาทีละอย่างไป เดี๋ยวก็ได้ดีเอง แล้วค่อยกำหนดต้นจิตทีหลัง ต้นจิตคือตัวอยาก อยากหยิบหนอ อยากหยิบหนอ นี่ต้นจิตเป็นเจตสิกเอาไว้ทีหลัง ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆทำ ฝึกให้มันได้ขั้นตอนให้มันได้จังหวะก่อน แล้วฝึกให้ละเอียดทีหลัง ถ้าเรากำหนดละเอียดเลยขั้นตอนไม่ได้ ก็เป็นวิปัสสนึกไป เลยพองยุบก็ไม่ได้ เดินจงกรมเสร็จแล้วควรนั่งสมาธิ ท่านอย่าไปทำงานอื่น ทำให้ติดต่อกันเหมือนเส้นด้ายออกจากลูกล้อ อย่าให้ขาดให้ทำติดต่อไป นั่งสมาธิจะขัดสมาธิสองชั้นก็ได้ ชั้นเดียวก็ได้ หรือขัดสมาธิเพชรก็ได้ แล้วแต่ถนัด ไม่ได้บังคับแต่ประการใด มือขวาทับมือซ้าย หายใจเข้ายาวๆ ก่อนกำหนดพองยุบ หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆ แล้วสังเกตท้อง หายใจเข้าท้องจะพองไหม หายใจออกท้องจะยุบไหม ไม่เห็นเอามือจับดู เอามือวางที่สะดือแล้วหายใจยาวๆ ท้องพองเราก็บอกว่าพองหนอ ยุบหนอ ให้ได้จังหวะ ใหม่ๆอึดอัดมากเพราะเราไม่เคยต้องทำให้ได้ ไม่ใช่พองหนอยุบหนอเอาแต่ปากนะ จิตใจทำไม่ได้ มันอยู่ที่จุดนี้ต้องทำให้ได้ บางคนมีนิมิตอย่างโน้นนิมิตอย่างนี้มันมากเรื่อง เอาอย่างนี้ก่อนนะ เราหายใจเข้ายาวๆที่ท้องพองกำหนดพอง ไม่ทันหนอยุบแล้ว ไม่ทันหนอพองขึ้นไปอีกแล้ว วิธีปฏิบัติทำอย่างไร วิธีแก้พอง คนละครึ่งสิ พองแล้วหนอเสียครึ่งหนึ่ง ลองดูสำหรับเราทุกคน ถ้าพองครึ่งไม่ได้ หนอครึ่งไม่ได้ เอาใหม่ เปลี่ยนใหม่ได้ เปลี่ยนอย่างไร พองหนอไปเลย ยุบแล้วลงหนอให้ยาวไปเลย เดี๋ยวท่านจะทำได้ ไม่ขัดข้อง ไม่อึดอัดแน่ ใหม่ๆนี่ย่อมเป็นธรรมดา ถ้านั่งไม่เห็น มือคลำไม่ได้ นอนลงไปเลยนอนเหยียดยาว นอนหงายไปเลย เอามือประสานท้อง หายใจยาวๆ แล้วว่าตามมือนี้ไป พองหนอ ยุบหนอ ให้คล่อง พอคล่องแล้วไปเดินจงกรม มานั่งใหม่ เดี๋ยวท่านจะสังเกต นี่วิธีแก้ไข วิธีปฏิบัติให้ได้จังหวะ เป็นอย่างนี้ เป็นต้น มีความหมายเหลือเกิน ถ้าท่านโกรธ กำหนดเลยนะ ถ้าท่านรู้สึกอยากได้ กำหนดเลย รู้สึกเกลียดใครก็กำหนดเลย เป็นวิธีแก้ปัจจุบันวิธีการแก้ปัญหาที่โกรธ ผูกพยาบาทใครก็ต้องกำหนดเดี๋ยวนี้ อย่าปล่อยให้ค้างคืน ปล่อยให้เลยไปถึงจิตใจ เหมือนโจรเข้าไปในห้องนอน ฉะนั้นมันก็จี้เราได้ เราก็ยอมจำนนมันโดยวิธีนี้ โกรธหรือต้องแก้ปัญหากำหนดเดี๋ยวนี้ อย่าไปผัดไว้แก้พรุ่งนี้ ผูกความโกรธเข้าไว้ ทำให้ใจเศร้าหมอง ตลอดคืนยันรุ่ง กินไม่ได้นอนไม่หลับ เสียเวลามาก ต้องแก้เดี๋ยวนี้ โกรธหนอ โกรธหนอ ปักจิตไว้ที่ลิ้นปี่ สติรวมไว้ แล้วเครื่องคอมพิวเตอร์จะออกมา อ๋อ ไปโกรธเขาทำไมเล่า มันจะออกมาอย่างนี้ ใครบอก อารมณ์เราบอก จิตบอก ปัญญาบอก สรุปเหลือปัญญาบอก เราจะรู้แจ้งเห็นจริงบอก เพราะปัญญาบอกเราเอง เหมือนอย่างตัวเราบอกเองดีกว่าคนอื่นมาบอกเรา เราสอนตัวเองดีกว่าคนอื่นมาสอนเราเราจะเห็นแจ้งชัดเจนดีมากในโอกาสนี้ นี่กำหนดอย่างนี้ กำหนดเวทนา ถ้าหากว่าพองหนอยุบหนอแล้วเกิดเวทนาก็ต้องหยุด พองยุบไปเอา เอาจิตปักไว้ตรงที่เกิดเวทนา เอาสติตามไปดูซิว่ามันปวดแค่ไหน มันจะมากน้อยเพียงใด ไม่ใช่ปวดแล้วหายเลย ไม่หาย มันยังไม่หาย มันยังไม่เป็นวิปัสสนา มันยังเป็นสมถะ มันยังเป็นอุปาทาน ยึดเวทนาอยู่ เหมือนท่านทั้งหลายเป็นไข้ เอาจิตไปแตะที่ไข้ จิตท่านก็เป็นไข้ไปด้วย อย่างนี้แหละ ท่านทั้งหลายโปรดทราบ ยังแยกรูปแยกนามยังไม่ออก แยกเวทนาไม่ออก ก็ต้องยึดอย่างนี้ก่อน พอยึดปวดหนอ โอ้โห ยิ่งปวดหนัก ตายให้ตาย ปวดหนักทนไม่ไหวแล้ว จะแตกแล้ว ก้นนี่จะร้อนเป็นไฟแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว ตายไม่ตายกำหนดไป กำหนดไป สมาธิดีสติดีเวทนาเกิดขึ้นดับไป ซาหายวับไปกับตา นี่แยกเวทนาได้ แยกรูปแยกนามได้ใช้ได้ ใหม่ๆยังแยกไม่ออกยังกอดกันอยู่มันยังปวดไม่รู้จักหาย ขอให้ท่านอดทนฝึกฝนในอารมณ์นี้ให้ได้เวลาเจ็บท่านจะได้เอาจิตแยกออกเสียจากป่วยจิตไม่ป่วยไม่เป็นไรนะสำคัญจิตไปป่วยเสียแล้วก็เลยหมดทั้งกายทั้งใจหมดอะไรตายอยากอยู่ในจุดนี้อันนี้เรื่องสำคัญมากต้องกำหนดอย่างนี้ ถ้าท่านง่วงนอนเหลือเกินกำหนดง่วงหนอง่วงหนอแต่ปากหายง่วงไม่ได้ทำอย่างไรล่ะ จะกำหนดได้ กำหนดอย่างไรจะไม่ง่วง เอาจิตที่กำหนดอุณาโลมง่วงหนอง่วงหนอสำรวมจิตไว้ที่โง่เฮงรับรองว่าหายง่วงทันที นี่วางจุดให้มันถูกเรื่องกันสิไม่ใช่กำหนดแต่ปากแก้ไขปัญหาไม่ได้ ถ้าหากว่าเรานอนไม่หลับสมาธิดีด้วยเหตุอันใดไม่ทราบมันนอนไม่หลับ หายใจยาวๆนอนลงไป หมายถึงว่าหน่วยกิตดีแล้วสะสมไว้มากแล้วหลับทันทีนะ วางจิตไว้ที่ไหนกดปุ่มไหนต้องเอาจิตไว้ที่ลูกกระเดือกเอาสติไว้ที่ลูกกระเดือกหายใจยาวๆ เอาจิตไว้ที่ลูกกระเดือกที่กลืนน้ำลายตั้งสติไว้เดี๋ยวท่านก็จะหลับพล้อยไปเลยหลับโดยมีสติด้วยพลิกตัวกี่ครั้งรู้หมดเลยนะเป็นอย่างนี้เป็นต้น ผู้ปฏิบัติยืนก็ทำได้เดินก็ทำได้นั่งก็ทำได้นอนก็ทำได้ นอนทำอย่างไรถ้านั่งไม่ทนก็นอนลงไปสำคัญอย่านอนหลับ นอนกำหนดพองหนอยุบหนอถ้าท่านมีสติดีสมาธิดีปัญญาเกิดท่านจะหลับวูบลงไปตอนพองหนอหรือตอนยุบจับให้ได้ถ้าจับหลับได้ท่านจะพลิกตัวกี่ครั้งตื่นเวลาไหนได้ตามความเหมาะสม จะตื่นตีสี่พอถึงตีสี่มันจะสะดุ้งขึ้นมาตื่นทันที ปัญหามีอยู่ว่าตื่นแล้วจะลุกหรือเปล่าถ้าจะนอนต่อก็มีปัญหาเหมือนกันสำคัญเคยชินอย่างนี้ ขอเรียนพระอาจารย์และเรียนคณะอาจารย์หญิงชายด้วยสอนให้ถูกจุดนี้ให้เหมือนกันนี่วางปุ่มนี้รับรองได้ เห็นหนอเห็นหนอถ้าเรายืนหนอได้รู้จักคำว่าอารมณ์ของเราจากปลายผมลงไปจากปลายเท้าขึ้นมาห้าครั้งมันก็เห็นจากปลายผมลงไปปลายเท้าจากปลายเท้าขึ้นไปปลายผมที่คนอื่นเห็นก็ไม่เห็นตัวเรา เราจะรู้ว่าคนนี้นิสัยเป็นอย่างไรทันทีขอให้ส่งกระแสจิตออกที่โง่เฮงส่งกระแสจิตที่ระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง ส่งออกไปเห็นหนอเห็นอย่างไรเห็นด้วยปัญญาเราเกิดสัมผัสกับคนนี้ขึ้นมาคือเห็นหนอเห็นรูปเห็นนามคนนี้เดินเข้ามาแล้วคอมพิวเตอร์จะตีออกมาเลยว่าคนนี้คบไม่ได้คนนี้นิสัยไม่ดี สัมผัสแล้วเกิดสติปัญญาทันทีคนนี้เดินเข้ามาทำไมอ๋อทราบแล้วสติจะแจงบอกให้เราเข้าใจ สัมปชัญญะตัวรู้คือตัวปัญญาตัวเดียว คนนี้เข้ามาจะขอยืมเงินรู้แล้ว ปัญญาตัวรู้จะผลักดันให้คอมพิวเตอร์ตีออกมา อย่าให้ ยิ้มเข้ามาแล้วตั้งแต่หน้าประตูบ้าน เป็นมิตรตอนกู้ เป็นศัตรูตอนทวง อย่าให้ โกรธกันในวันนี้วันเดียวเท่านั้น นี่มีประโยชน์ไหมนี่ มีผู้ปฏิบัติออกนอกลู่นอกทางเสียเยอะแยะเลยไม่รู้จริงอย่างนี้นะ บางคนนั่งผงกแล้วโงกไปโงกมา สมาธิดี ขาดสติอะไรอย่างนี้ใช้ไม่ได้ นี่แหละสมาธิดีแต่สติใช้ไม่ได้ ไม่มีสติเลยนะ นั่งโงกไปโงกมา ก็กำหนดรู้หนอ รู้หนอ รู้หนอ โอ้ย รู้แล้วไม่โงกเลย โยมทั้งหลายจะเห็นคนในรถยนต์นั่งโงกไปโงกมา ถ้านั่งมีสติสัมปชัญญะดีจะไม่โงก จะหลับสบาย จะไม่ไหวติงในประการทั้งปวง นี่ชัดเจนมาก ขาดสติมาก ทำอย่างไรจะหายโงกก็กำหนดเสีย โงกหนอ หรือรู้หนอก็ได้ ถ้ามันไม่หายกดจิตไว้ที่ใต้สะดือสองนิ้ว นี่วิธีแก้ กดลงไปลึกๆ กำหนดรู้หนอ เดี๋ยวหายโงกทันที โงกงืมนี่หายเลย จับจุดได้ตรงนี้ อาตมากำลังเขียนตำราคู่มือ บางคนจะได้มีวิชาการสอบอารมณ์ วิธีปฏิบัติสอบอารมณ์ด้วย อย่าไปสอนเขาส่งเดช แล้วปฏิบัติไม่ถูกจุด มันก็ไม่ได้ผล เพราะการเจริญวิปัสสนา การเดินจงกรม การนั่งภาวนานี้ เป็นการสร้างข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมด คือทบทวนอารมณ์จิต ให้เข้าข้อคิดผู้มีปัญญาแล้ว อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราครบ ถึงเวลาคอมพิวเตอร์จะตีออกมา แก้ปัญหาให้เราเองของใครของมัน เครื่องใครเครื่องมันนะ มันจะเหมือนกันอย่างไรเล่า การเดินจงกรมเป็นการสร้างข้อมูลไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ เป็นการสร้างสิ่งเร้นลับที่กระจัดกระจายตีให้แตกให้แยกกันได้ แล้วข้อมูลจะเก็บไว้ การเดินจงกรม การนั่งภาวนา เราก็ไม่ทราบว่าปัญญามีได้หรือไม่ เป็นการเก็บข้อมูล สร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ สร้างข้อมูลไว้ในเครื่อง ถึงเวลาแล้วมีข้อมูลครบ เราจะกดปุ่มไหนมันจะออกมาแก้ ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่จะแก้ปัญหา ถึงมีทุกข์มียากมีลำบากขึ้นมา คอมพิวเตอร์จะตีไปตามขั้นตอนโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกำหนดก็ได้ เพราะเราจิตถึงขั้นแล้ว ทำความดีถึงขั้นแล้ว มันจะบอกเลยว่าเราจะเดินทางไปไหน จะมีความสุขสบายประการใด คอมพิวเตอร์จะตีออกมาว่าเดินทางให้ระมัดระวัง จะต้องมีปัญหาระหว่างทาง เราก็เริ่มสร้างความไม่ประมาทระหว่างทาง ถึงจะมีเรื่องเกิดขึ้นมามันก็น้อยลงไป เพราะเราคอยระมัดระวังไว้ นี่คือประโยชน์จากการเจริญวิปัสสนา บางคนไม่เอาสอนผิดจุดกันหมด ขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมทำจุดนี้ท่านทั้งหลายจะดูได้ อุณาโลมาหน้าผากที่คุณเห็นหนอไม่ต้องไปสร้างภาพ โดยที่ว่าเห็นคนโน้นอย่างไร คนนี้อย่างไร ไปสร้างอย่างนั้นให้ไม่ได้ ต้องประสบการณ์เห็นอย่างไร ต้องว่าอย่างนั้น มันเกิดจำเป็นจะต้องเห็น เราก็กำหนดทันที ไม่ใช่ไปเห็นเขาก็กำหนดสวยกำหนดรวย ไม่ใช่นะ ต้องประสบการณ์เฉพาะปัจจุบันธรรมเท่านั้น อดีตไม่เอา อนาคตไม่เอาทั้งนั้น ปัจจุบันเป็นการสร้างเสริมข้อมูลไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ และกดปุ่มไหนปุ่มนั้นจะออกมาตามข้อมูลนั้นๆ ข้อมูลที่ป้อนก็คือสติสัมปชัญญะครบ ถ้าสติสัมปชัญญะครบแล้วป้อนข้อมูลเข้าไป ก็แสดงออกตีออกมาโดยถูกต้อง ถ้าข้อมูลไม่ดีป้อนไม่ถูก อารมณ์เราไม่ดีป้อนผิดหมดออกมาผิด อย่าไปโทษเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์เขาเป็นธรรมชาติ แต่เราป้อนข้อมูลผิดเอง อารมณ์เราไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น เลยออกมาเสียหายมากมายดังที่กล่าวมาแล้ว ขอเจริญพรญาติพี่น้องที่เข้าใหม่ ปฏิบัติโดยเคร่งครัด ขออย่างเดียว อย่าคุย อย่าเอาหนังสือไปดู เอาให้มันรู้ให้แจ้งชัดปัจจตังด้วยตัวเอง ให้มันเกิดเองโดยธรรมชาติให้มันผุดขึ้นมา เรียกว่าภาวนา เกิดเองนี่เป็นของที่จะต้องแจ้งถึงใจเราเอง และจิตใจเราจะละพยศได้ ละทิฏฐิมานะได้ เพราะเราเห็นด้วยใจอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าปัญญาแหลมลึก ปักลงไปที่ภาวนาของเรา ทำเป็นคนโง่ อย่าทำเป็นคนฉลาด ขณะปฏิบัติอย่าประเมินผล อย่าวิจัยว่าอะไรเป็นอะไร ถ้าวิชาการมากนัก ท่านปฏิบัติไม่ได้สมปรารถนาอย่างแน่นอน โง่ไว้ก่อน เก็บตำราใส่ตู้ไว้ก่อน ใช้ตำราที่อยู่ในจิตที่มันขาดการดูแลมานาน ขาดการควบคุมมานาน การดูแลนี้จะยากอยู่ เพราะปล่อยจิตไปตามยถากรรม จะใช้สติปัญญา แม้กว่าห้านาทีก็ยาก ขาดสตินั่นเอง ปัญญาก็ไม่เกิดขึ้นโดยวิธีนี้ ขอเจริญพรญาติพี่น้องผู้ใคร่ทำสัมมาปฏิบัติในหน้าที่ดังกล่าวนี้ รับรองท่านจะมีปัญญา คนมีปัญญาขยันไม่พัก คนที่ขาดปัญญาจะไม่ขยัน จะไม่ทำงาน ทายอะไรก็ผิดพลาด เพราะการนี้เป็นการกำหนด เป็นการปฏิบัติ เป็นการคาดคะเนได้ถูกต้อง เพราะอารมณ์ของเราเคยสัมผัส วสีเข้าออกให้ถูกต้อง เกิดไปสัมผัสกับคนนี้เป็นอย่างนี้ ไปสัมผัสกับคนอื่น อารมณ์อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อีก อ่านตัวออกบอกตัวได้ ใช้ตัวเป็นเห็นตัวตาย คลายทิฏฐิ ประกอบกุศลได้ผลอนันต์ เป็นหลักฐานสำคัญแน่ นี่มันอยู่ที่ตัวปฏิบัติ ไม่ได้ดูไปที่อ่านหนังสือได้ นั่นเป็นวิชาการ แต่เราก็ต้องเรียนเหมือนกัน ต้องรู้ไว้ การปฏิบัติก็ทบทวน และมาดูวิชาการ ท่านจะแนบสนิทติดหัวใจ ท่านจะสามารถขยายความจากวิชาการได้ดีมาก เสริมวิชาการให้สูงขึ้นดังที่กล่าวนี้ เท่าที่อาตมาชี้แจงเบื้องต้นมา ขอให้นักปฏิบัติธรรมกินน้อย นอนน้อย พูดน้อย ทำความเพียรให้มาก ท่านจะได้ของจริงติดตัวไป อย่าทำของปลอม เพราะปลอมชอบสบาย ของจริงคนไม่อยากได้เพราะทำยาก ของจริงต้องได้มาด้วยความลำบาก ต้องอดทน ต้องฝึกฝน มาใช้ของจริงในห้องกรรมฐาน เพราะใช้ชีวิตจริงตั้งแต่บัดนี้ ที่เราอยู่บ้านสบายมามากนั่นแหละของปลอม เป็นของที่ยั่วยุ เป็นของที่ให้สบาย ความสบายนี่เป็นของปลอม ความทุกข์ความยากเป็นของจริงได้ทุกสิ่ง สุขได้มาจากทุกข์ ขยันได้มาจากขี้เกียจ ร่ำรวยสวยดีมั่งมีสีสุขได้มาจากความจนที่ไม่มีอะไรเลย เรามาสร้างมาทำขึ้น มันก็รวย มันก็สวย มันก็ดี มันก็มีปัญญา นี่แหละ ท่านทั้งหลายเอ๋ย ธรรมะแปลว่าทุกข์ ไม่ใช่ความสุข ความสุขที่แน่นอนมีที่ไหนเล่า นอกเหนือจากบรมสุขคือพระนิพพานเท่านั้น ความสุขในโลกมนุษย์มีแต่เจือปนหมด ไม่มีของจริงเลย มีแต่ของปลอมยั่วยุ มีแต่ของที่เป็นของเก๊ ที่เรามานั่งในห้องกรรมฐาน มาใช้ของจริงกัน แสดงออกของจริงทั้งนั้น แต่เราจะทนรู้ของจริงหรือไม่ประการใด เป็นเรื่องของท่านทั้งหลายแต่ละรายไป ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ผู้ปฏิบัติธรรม ขอให้ทุกท่านรีบเดินทางข้ามเกาะแก่งธุรกันดาร อุปสรรคทั้งหลาย ถึงฝั่งฟากความสำเร็จคือพระนิพพานโดยทั่วหน้ากันณโอกาสบัดนี้เทอญ ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ